นี่ นี่ผักชีบ้านเฮาเนอะนี่นะ ดู เขาตัดใบมันขายอ่ะ มันบ่มีต้นเด้อ มีแต่ใบอ่ะ ว่าเนี่ย โอ้ นะ เป็ด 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 เป็ดปาบ เป็ดปาบ มีเป็ดปาบเนอะ ปาบมันพูดเนี่ย ดูผักชีบ้านเฮา มีกับใบ ฮากก็บ่มี บ่ได้กินฮากอะ ไปซื้อร้านแขกนี่นะ ดูนก โอ้ย งามขนาดเลยวันเนี้ย สี่ เอ้ย สี่โมงแลงอะเนี่ย กำลังสี่โมงแลงอยู่เจ้า เย็นจิ้วจิ้วจิ้ว แต่ทนได้อยู่นะคะ มาแอ่วกั๋นเจ้า มาแอ่วกั๋นเจ้า มาซื้อผักชีหอมป้อม <laughs> มาซื้อผักชีหอมป้อม มาเอาเล็ด มาหาแว่นต๋า มาได้ผักชีหอมป้อมเหีย